จดทะเบียนเป็นบริษัทต้องรู้อะไรก่อนบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับถึงประเด็นต่างๆว่าหากว่าท่านเนี่ยต้องการทำธุรกิจแล้วก็จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเนี่ยเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ เรื่องที่1เลยเนี่ยก็คือจำนวนเจ้าของนะครับ หากว่าเราเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนเราก็สามารถประกอบธุรกิจโดยใช้เพียงแค่1คนได้นะครับ แต่หากว่าเราเป็นห้างหุ้นส่วนหรือว่าเป็นบริษัทจำกัดที่ทำธุรกิจในรูปแบบของนิติบุคคลเนี่ยตามกฎหมายณปัจจุบันนะครับ อันเนี้ยอย่างน้อยเราก็จะต้องมีจำนวน ผู้เป็นหุ้นส่วนหรือว่าผู้ถือหุ้นอย่างน้อย2คนขึ้นไปนะครับ ประเด็นถัดมาที่เราควรที่จะต้องทราบนั่นก็คือฐานภาษีเงินได้นะครับ หากว่าเราทำธุรกิจในรูปแบบของบุคคลธรรมดาเนี่ยเราจะต้องเสียภาษีโดยใช้ฐานที่ชื่อว่า เงินได้สุทธินะครับ แต่หากว่าเราเป็นนิติบุคคลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยฐานภาษีที่เราจะต้องเอามาใช้เสียภาษีเนี่ยเราจะเรียกว่ากำไรสุทธินะครับ ถามว่าตัวเงินได้สุทธิกับกำไรสุทธินั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร เงินได้สุทธิเนี่ยมันก็จะมาจากการที่เรานำเอาเงินได้พึงประเมินทั้งหมดมานะครับ แล้วก็หักด้วยค่าใช้จ่ายแล้วก็หักด้วยค่าลดหย่อนนะครับ อันนี้มันก็จะออกมาเป็นเงินได้สุทธิ แล้วเราค่อยเอาเงินได้สุทธิตัวเนี้ยไปคำนวณเข้าตารางภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ตัวเนี้ยเราก็จะออกมาเป็นภาษีที่เราจะต้องเสีย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นนิติบุคคลเนี่ยแล้วเราใช้ฐานกำไรสุทธิในการเสียภาษี อันเนี้ยเราก็จะต้องนำเอารายได้ของนิติบุคคลหักด้วยค่าใช้จ่ายของนิติบุคคลนะครับ ออกมาเป็นกำไรสุทธิ แล้วเราก็ เอาไปคูณกับอัตราภาษีที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นจำนวนภาษีที่เราจะต้องเสีย หากเราเป็นนิติบุคคลนะครับสำหรับตารางอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็สามารถดูได้จากรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันก็จะค่อยๆเริ่มต้นจาก ได้รับการยกเว้นนะครับ แล้วก็ขึ้นไป 5% ขึ้นไป 10% จนไปถึง 35% เลยนะครับ แต่ว่าหากว่าเราเป็นนิติบุคคลเนี่ย อัตราภาษีเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบแรกเนี่ยก็คือถ้าเราเป็น SME นะครับ เราก็จะเสียภาษีในช่วงกำไร 300,000 แรกเราก็จะได้รับยกเว้นภาษีนะครับ กำไร 300,000 ถึง 3 ล้านเราจะเสียภาษีที่ 15% แล้วก็กำไรที่เกิน 3 ล้านขึ้นไปเนี่ย อันนี้เราจะเสียภาษีอยู่ที่ 20% ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่ SME เนี่ย เราก็จะเสียภาษีที่อัตรา 20% ตั้งแต่กำไรแรกเลยนะครับ ซึ่งคำว่า SME เนี่ย ให้เราดูจากทุนจดทะเบียนนะครับ จะต้องไม่เกิน 5 ล้าน แล้วก็ตัวรายได้ก็จะต้องไม่เกิน 30 ล้านนะครับ ถึงจะเรียกว่าเป็น SME แล้วมีสิทธิ์ใช้ฐานภาษีที่ต่ำลงกว่าปกตินะครับ ประเด็นถัดมาก็คือประเด็นในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับ อันเนี้ยผมจะเรียงความน่าเชื่อถือจากน้อยไปถึงมากให้ดูกันนะครับ ก็คือบุคคลธรรมดาเวลาประกอบธุรกิจเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือน้อยที่สุดนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด แล้วก็ กลุ่มนิติบุคคลที่ทำธุรกิจแล้วดูมีความน่าเชื่อถือมากที่สุด นั่นก็คือบริษัทจำกัดนั่นเองนะครับ ประเด็นถัดมาก็คือในเรื่องของความรับผิดนะครับ หากว่าเราเป็นบุคคลธรรมดา อันนี้ก็แน่นอนเราก็จะต้องรับผิดอย่างไม่จำกัดอยู่แล้วถูกไหมครับ เวลาที่เราไปทำธุรกิจแล้วก่อให้เกิดหนี้สินขึ้นมา ตัวหนี้สินถ้าเราเป็นบุคคลเนี่ยเราก็จะต้องรับผิดชอบ ในหนี้สินที่มันเกิดขึ้นจากการทำธุรกิจถูกไหมครับแต่ว่าหากว่าเราประกอบธุรกิจเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ อันเนี้ยหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับ อันเนี้ยจะต้องรับผิดต่อมูลหนี้แบบไม่จำกัดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหุ้นส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถรับผิดอย่างจำกัดได้นะครับ ในส่วนของบริษัทเวลาที่เราก่อตั้งบริษัทแล้วมีจำนวนผู้ถือหุ้นหลายๆคนเนี่ยถ้าเป็นบริษัทอันเนี้ยเราก็จะรับผิด จำกัดนะครับ ผู้ถือหุ้นนั้นเนี่ยจะรับผิดในเฉพาะจำนวนเงินลงหุ้นที่ตัวเองลงไปเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันบริษัทเป็นหนี้เป็นสินมากกว่านั้น แล้วก็มีส่วนเกินมากกว่าจำนวนลงหุ้นที่ผู้ถือหุ้นได้ลงไป ตัวนี้ผู้ถือหุ้นก็ไม่ต้องรับผิดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผู้ถือหุ้นของบริษัทจำกัดจะรับผิดอย่างจำกัดนั่นเอง ประเด็นถัดมาที่จะต้องทราบนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการนำส่งงบการเงิน เวลาที่เราประกอบธุรกิจในรูปแบบของนิติบุคคลแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างกับตัวบุคคลธรรมดานิดนึง ก็คือหากว่าเราเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องนำส่งงบการเงินนะครับ เราเพียงแค่กรอก ในแบบเสียภาษีประจำปี เช่น ภงด 9091 แล้วก็เอาไปยื่นเสียภาษีได้เลย ก็จบนะครับ แต่ว่าหากว่าเราเป็นนิติบุคคลเนี่ยจะต้องมีการจัดทำบัญชี แล้วก็มีการจัดทำตัวงบการเงินขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวงบการเงินเนี่ยเราก็จะต้องสรุปยอดประจำปี แล้วก็นำส่งให้กับราชการ 2 ส่วนหลักๆนะครับ ที่แรกเนี่ยก็คือกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ที่ที่2เนี่ยก็คือกรมสรรพากรนั่นเองนะครับ สืบเนื่องจากในเรื่องของการนำส่งงบการเงินดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีประเด็นในเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นเพิ่มเติมได้นะครับ นั่นก็คือค่าใช้จ่ายทางด้านบัญชี ถ้าเราจดเป็นนิติบุคคล ไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทนะครับ เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะมีค่าทำบัญชี ค่าตรวจสอบบัญชีเพิ่มเข้ามานะครับ ค่าทำบัญชีคืออะไร ค่าทำบัญชีเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายที่ทางบริษัทจะต้องจ่ายให้กับผู้ทำบัญชีนะครับ ซึ่งผู้ทำบัญชีเนี่ยจะเป็นคนที่รวบรวมเอกสารต่างๆของบริษัทเอาไปบันทึกบัญชีแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับ เพื่อที่ จะได้สรุปยอดภาษีแต่ละเดือนออกมาให้บริษัททราบ แล้วก็ให้บริษัทชำระภาษีรายเดือน รวมทั้งเพื่อที่จะได้สรุปตัวเลขออกมาเป็นงบการเงินรายปี เพื่อที่ผู้ทำบัญชีเนี่ยจะได้ส่งให้กับผู้ตรวจสอบบัญชีตรวจสอบต่อไปนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตัวค่าใช้จ่ายในการทำบัญชีเนี่ยจะคิดกันเป็นรายเดือนนะครับ ถัดมาอีกค่าใช้จ่ายหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกมันว่าค่าตรวจสอบบัญชีครับ ค่าตรวจสอบบัญชีเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายให้กับผู้ตรวจสอบบัญชีนะครับ ถามว่าผู้ตรวจสอบบัญชีนั้นเนี่ยมีหน้าที่อะไร ผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยก็คือมีหน้าที่ที่จะนำข้อมูลที่ผู้ทำบัญชีบันทึกเนี่ยเอามาตรวจสอบครับว่าสิ่งที่ผู้ทำบัญชีเนี่ยบันทึกไปเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ ถ้ามันไม่ถูกต้องนะครับก็จะต้องปรับให้มันถูกต้องก่อนนะครับ พอปรับถูกต้องแล้วเนี่ยผู้สอบบัญชีเนี่ยจึงจะเซ็น ลงลายมือชื่อลงในงบการเงินให้นะครับ ผู้ทำบัญชีถึงจะสามารถนำงบชุดดังกล่าวเนี่ยไปยื่นกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า แล้วก็กับที่กรมสรรพากรได้นะครับ ซึ่งค่าตรวจสอบบัญชีเนี่ยจะคิดกันเป็นรายปีนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกับค่าทำบัญชีที่ส่วนใหญ่แล้วจะคิดกันเป็นรายเดือนนะครับ อันนี้ผมประมาณการค่าใช้จ่ายให้คร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่รายการยังไม่มากเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ค่าทำบัญชีรายเดือนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 2,500 ถึง 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนค่าตรวจสอบบัญชีประจำปีเนี่ยสำหรับบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยก็จะอยู่ราวๆสักไม่เกิน 10,000 บาทต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยหากว่าเราคิดที่จะจดเป็นนิติบุคคล ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายทางด้านบัญชีเกิดขึ้นนะครับราวๆสัก 30,000 ถึง 40,000 บาทต่อปีนะครับเป็นค่าเฉลี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องทราบทั้งหมดแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดเป็นบริษัท สุดท้ายนี้ผมทำตารางสรุป เนื้อหามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความแตกต่างในการประกอบธุรกิจระหว่างการที่เราเป็นบุคคลธรรมดา การที่เราเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือการที่เราเป็นบริษัทจำกัดนั้นเนี่ยมีข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ หวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ